ก็เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรือรบของสหรัฐหรือแม้กระทั่งเรือรบจากอังกฤษก็สามารถดักยิงโดรนของกบฏฮูตีในประเทศเยเมนตกได้มาหลายครั้งแล้วและมาในวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าเรือรบของฝรั่งเศสสามารถยิงโดรนของกบฏฮูตีตกได้อีกแล้วมากถึงสองลำโดยกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสระบุว่าในขณะนั้นเรือรบของกองทัพเรือฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าลองเกอร์ดอกกำลังปฏิบัติหน้าที่ในทะเลแดงทางตอนใต้แล้วจู่ๆพวกเขาก็ระบุว่ามีภัยคุกคามทางอากาศซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นโดรนติดอาวุธเลยทำให้เรือรบดังกล่าวของฝรั่งเศสออกคำสั่งใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีโดยตามการรายงานระบุว่าโดรนดังกล่าวนะครับผมกำลังจะมุ่งหน้ามีเส้นทางไปที่เมืองอัลฮูไดดาซึ่งเป็นเมืองท่าที่กบฏฮูตีประจำการกองทัพอยู่โดยโดรนลำแรกถูกสกัดได้เมื่อเวลา ยี่สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของฝรั่งเศสและเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีระยะห่างกันประมาณสองชั่วโมงครึ่งที่ระยะห่างจากชายฝั่งของประเทศเยเมนไกลออกไปหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรในวันเสาร์ที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาและยังให้ข้อมูลต่อไปว่าจากการวิเคราะห์ของกองทัพระบุว่าโดรนที่ถูกทำลายเป็นโดรนพิฆาตที่น่าจะผลิตในอิหร่านซึ่งศักยภาพของโดรนเหล่านี้มันจะมีระยะปฏิบัติการที่ไกลพอสมควรสามารถข้ามทะเลแดงจากฝั่งเหนือไปฝั่งใต้ได้อุปกรณ์เหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะมีความต่ำกว่ามาตรฐานและราคาไม่ได้แพงแต่ก็ให้ประโยชน์ในการโจมตีศัตรูที่ได้ผลไม่เลวโดยเชื่อว่าอย่างน้อยๆราคาของมันจะอยู่ในช่วงราคาไม่เกิน สองหมื่น ดอลลาร์จากการประเมินของโดรนที่มีชื่อว่าซาฮีนหนึ่งสามหกของกองทัพอิหร่านสุดโด่งดังที่มีการถูกส่งออกไปให้ทั้งกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ในเลบานอนส่งไปให้รัสเซียใช้ในปฏิบัติการการต่อสู้กับยูเครนและก็ล่าสุดนี่แหละนะครับผมมาให้กลุ่มฮูตีที่เยเมนและยังให้รายละเอียดต่อไปว่าด้วยลักษณะการบินของโดรนดังกล่าวมันน่าจะไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อหวังจะเข้ามาโจมตีเรือรบของฝรั่งเศสแต่อย่างใดแต่เชื่อว่าคงจะบินกลับไปที่ฐานของฮูตีซะมากกว่าหรืออาจจะเป็นภารกิจในการลาดตระเวนสอดแนมเรือรบเรือพาณิชย์ในทะเลแดงก็ได้ซึ่งกลาโหมฝรั่งเศสยังกล่าวอีกด้วยว่าตั้งแต่เคยส่งเรือรบไปประจำการในตะวันออกกลางพวกเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยที่ต้องใช้ขีปนาวุธโจมตีทางอากาศต่อต้านอากาศยานใดๆโดยสำหรับเรือที่มีชื่อว่าลองเกอร์ดอกของกองทัพฝรั่งเศสที่สามารถสกัดกั้นโดรนฮูตีได้ในครั้งนี้นะครับผมมันเป็นเรือประเภทเรือรบหรือเรือฟริเกตนะถูกส่งเข้าไปประจำการในมหาสมุทรอินเดียตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาตัวเรือมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผมระวางขับน้ำกว่า หกพัน ตันแสดงว่าเรื่องของอาวุธเรือลำนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นพอสมควรเลยอาวุธบนเรือมีท่อยิงขีปนาวุธมากกว่าสามสิบสองท่อยิงโดยครึ่งหนึ่งนั้นสิบหกท่อยิงมีไว้สำหรับขีปนาวุธต่อต้านภัยทางอากาศอย่างตระกูลแอสเตอร์เวอร์ชันสิบห้าซึ่งเป็นตระกูลขีปนาวุธที่เรียกเลยว่าโด่งดังที่สุดของฝรั่งเศสอยู่แล้ว มีความน่าเชื่อถือที่สูงมากๆระยะในการป้องกันของมันอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตร เป็นขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาให้เพื่อป้องกันภัยคุกคามระยะสั้นถึงปานกลาง ซึ่งดูในเรื่องของศักยภาพเนี่ยอาจจะดูน้อยเลยนะครับผมและอีก สิบหก ท่อยิงที่เหลือก็มีไว้สำหรับขีปนาวุธร่อนที่มีชื่อว่า Storm Shadow ตัวนี้เนี่ยเป็นขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินระบุว่าเป็นแบบร่อน คือเดินทางเรียบผิวน้ำได้บินอยู่ในระดับการบินต่ำๆสามารถใช้งานหลบเรดาร์ได้ จะใช้โจมตีเรือรบใช้โจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดินพวกคลังอาวุธค่ายทหารศูนย์บัญชาการลงเก็บเครื่องบินรบใช้ได้หมดเลย ซึ่งส่วนมากตัวนี้จะไม่ค่อยถูกนำมาใช้กับเรือรบหรอกนะ แต่จะถูกประจำการอยู่ในเครื่องบินรบของฝรั่งเศสซะมากกว่าโดยมันมีระยะในการโจมตีไกลกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็ถือว่าดุเอาเรื่องเหมือนกัน และยิ่งเป็นเทคโนโลยีจากฝรั่งเศสก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือที่สูง และนอกจากนี้บนเรือก็ยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ โดยเฉพาะอย่างขีปนาวุธ Exocet จำนวน แปด ท่อยิง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นสูงสุดอีกด้วยนะครับผมจะมีระยะในการโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลออกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ศักยภาพก็พอๆกับฮาพูนจากสหรัฐเลย แล้วก็มีท่อยิงตอร์ปิโดอะไรก็มีครบหมดนะ แต่เรื่องของตัวเลขระยะทางพิสัยการโจมตี เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเรือรบของจีนของรัสเซีย ก็อาจต้องใช้คำว่ามีความห่างชั้นกันอยู่พอสมควร แต่ก็อย่างว่านะครับผมทางชาติตะวันตกยุโรปสหรัฐเนี่ยศักยภาพของอาวุธพวกเขาไม่ค่อยไปได้ไกลมากเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่เชื่อเถอะในเรื่องของเทคโนโลยีความแม่นยำเทใจไปได้เลย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เห็นอย่างแน่นอน ส่วนศักยภาพของตัวเรือก็ยืนพื้น ทำความเร็วเรือได้ที่ ยี่สิบเจ็ด นอตหรือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถรองรับกำลังพลบนเรือ เชื่อว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพราะด้วยความที่ตัวเรือมีขนาดใหญ่มากๆ และหากเราไปดูอำนาจของกองทัพฝรั่งเศสในแถบตะวันออกกลางและแอฟริกาเพิ่มเติม ก็ต้องพูดได้เลยว่าฝรั่งเศสก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการขยายอำนาจทางการทหารได้ดีไม่แพ้กับสหราชอาณาจักรเลย โดยฝรั่งเศสพวกเขามีฐานทัพอยู่ที่จิบูติ และกำลังทหารมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนประจำการอยู่ที่นั่น ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านของฝั่งกบฏฮูตีที่เยเมนเลย และจิบูติก็เป็นบ้านของฐานทัพเรือจีน ฐานทัพเรือสหรัฐก็อยู่ที่นั่นด้วย ฝรั่งเศสมีกองเรือลาดตระเวนอยู่ทั่วไปในทะเลอาหรับ ทั้งในทะเลแดง อ่าวเอเดน อ่าวโอมาน อ่าวเปอร์เซีย ตามการรายงานยังไปพบอีกว่า โดยเฉพาะในน่านน้ำอ่าวเปอร์เซียกองทัพเรือฝรั่งเศสก็มีฐานที่มั่นอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วย แล้วหากขึ้นไปทางเหนือของตะวันออกกลางหน่อย ฝรั่งเศสก็ยังมีทหารอยู่ที่อิรักและประเทศซีเรียด้วยจำนวนในเวลาปัจจุบันนี้ระบุว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน และที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นก็คือฝรั่งเศสมีทหารอยู่ที่ประเทศเลบานอนด้วยนะครับผม แต่เราจะใช้คำว่าเป็นทหารฝรั่งเศสก็คงจะพูดไม่ได้ไม่เต็มปากเต็มคำ เพราะทหารฝรั่งเศสอยู่ที่นั่นในฐานะของกองกำลัง ยู เอ็น กองกำลังรักษาสันติภาพราว เจ็ดร้อย คน ซึ่งนี่เป็นข้อมูลเก่าในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาระบุว่าอยู่แถวๆเลบานอนทางใต้ด้วยนะครับผมเพื่อไปสังเกตการณ์และรักษาความสงบสุขในชายแดนระหว่างประเทศเลบานอนและอิสราเอล แต่ก็อย่างว่านะ หลังการโจมตีอิสราเอลฝรั่งเศสก็ต้องถอยออกมาจากจุดปะทะตามแนวชายแดนอยู่เหมือนกัน เวลานี้ทำได้เพียงแค่สังเกตการณ์เท่านั้นเข้าไปทำอะไรไม่ได้ เพราะอิสราเอลกำลังเข้าสู่สภาวะสงครามและในฝากฝั่งของทวีปแอฟริกา ก็โยกข้ามไปที่ประเทศลิเบียฝรั่งเศสก็มีฐานทัพอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน โดยตลอดเดือนพฤศจิกายนธันวาคมที่ผ่านมา โฆษกกองกำลังทหารฮูตียายาซาเลอี ประกาศกับคนทั้งโลกบอกว่ากองทัพเยเมน ซึ่งหมายถึงแค่กบฏฮูตีอย่างเดียวนะครับผมพวกเขาจะขัดขวางเรือสินค้าเรือพาณิชย์ทุกลำที่มุ่งหน้าไปยังอิสราเอล โดยจะไม่คำนึงถึงสัญชาติไม่สนว่าเป็นลูกใครทั้งนั้น และเตือนบริษัททั้งหมดว่าให้ยกเลิกการค้าขายกับอิสราเอลซะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือในท้องทะเลแดงของพวกท่าน เราขอเตือนเรือและบริษัททุกแห่งให้ปฏิบัติตาม ซึ่งความร้อนแรงของกลุ่มฮูตีครั้งนี้ก็จะทำให้การเดินเรือในทะเลแดงต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นและสร้างความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นในพื้นที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐฝรั่งเศสอังกฤษเลยต้องมีการเพิ่มกำลังทหารไปที่เยเมนเขตทะเลแดงหรือในอ่าวเอเดนโดยเฉพาะ ซึ่งไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าฮูตีก็เล่นงานพลเรือน เรือสินค้าทั้งในทะเลแดงและอ่าวเอเดนไปไม่น้อยกว่า ห้า ลำที่ผ่านมา ซึ่งจากการตรวจสอบของรอยเตอร์ระบุว่าเรือทั้งหมดที่กลุ่มฮูตีโจมตีไปนั้น มีความเชื่อมโยงต่อประเทศต่างๆ มากถึง สิบสี่ ประเทศเลยนะครับผม ที่เรือต่างๆถูกโจมตี มีชื่อเจ้าของหรือผู้ร่วมลงทุนร่วมอยู่ด้วย นี่รวมทั้งชื่อเจ้าของหรือผู้ร่วมลงทุนอยู่ในบริษัทที่เป็นเจ้าของเรือเหล่านั้นอยู่ด้วย โดยจุดที่พบว่ามีการโจมตีมากที่สุดก็จะเป็นเขตทะเลแดงในทางตอนใต้ ซึ่งจะเลยเขตของประเทศเยเมนเข้ามาในประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าเส้นทางกลางทะเลแดงดังกล่าว ก็จะมีเขตของทะเลสากลอยู่ด้วย มีการส่งโดรนส่งขีปนาวุธเข้าไปในดินแดนของอิสราเอล เพื่อจะโจมตีเมืองท่าที่สำคัญของอิสราเอล อย่างเช่นเมืองที่มีชื่อว่าเอลัต แล้วในช่วงต้นเดือนธันวาคมกองทัพอิสราเอลก็ระบุว่าเครื่องบินรบของพวกเขายังได้มีการยิงสกัดกั้นขีปนาวุธสองลูกที่ถูกส่งมาจากทะเลแดงด้วย ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของฮูตีนั่นแหละไม่มีใครอื่นอีกแล้ว